รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฝีมือครับ น้ำหวานครับเต็มเต็มเลยครับ
ปิดตา
ปิดตาทุกอันครับ อาจจะห่างๆนะครับแต่เน้นน้ำหวานนะครับ เพราะว่าห้างหนึ่งเขาได้มีแต่โตอ่อนเลยนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
พ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้มาพบกับผมในช่อง ปอนเหนือลุยอีสานนะครับ วันนี้พามาเอามิมครับ หิวข้าวครับไม่ได้กินข้าว
พากูไปหาอยู่นั่นเลย
ด้วย ครับอุปกรณ์คือเก่า นะครับ เดี๋ยว กล่องไม่เห็น นะครับ เฮียสัมโมรุดปากกูเมื่อกี้ กูกินแต่ผักสลัดแม่ หากินแบบบ้านๆครับ มาเบิ่งตอนเพิ่งขึ้นเลย กำลังหาทางขึ้นครับพุ่นมึง ย่านหยังบ้องนี่ตัดเอาเลยคือกูไหม
ผมไม่กล้า โอ้ด่างสวยงามเลยนี่
มันเพิ่งมาเห็ดไหมแต่มันน้ำหวานหวานใช่ไหมมันบ่แม่นหนาของมันหรอก ไผพามึงใส่รองเท้าขึ้นใส่เกือบขึ้นแล้วไอ้กงไม้นี่มันสิเมิน ครับลองลมควันครับ กล้องบ่เห็น ลงควัน หากินแบบบ้านๆครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปขี่หาอยู่ ถ้าเกิดมีเฮ็ดเป็น EP 2นะครับ เอาอัน EP ละหางพอ อุ้ย ระวังระวังระวัง ก็คงสูงเหมือนผมเนาะ เบ้ย มันเป็นอันนี้โพดผมขออภัยนะมันถ่ายยาก มันบ่แม่นกกที่มันเป็นพุ่มครับ นี่เขาเพิ่นได้ลงมาแล้วเพิ่นตัดแล้วครับ ตัดแล้ว เอามานี่ โอ้ยระวัง โอ้ยเพิ่งมาเฮ็ดหาเอ้ย ได้วังเดือนแล้วมั้ง ถือได้บ่ มันเหลือเชื่ออีหลี
หัวสากเลย
บ่เป็นหยังดอก ไปเฮ็ดใหม่เด้อ เฮ็ดหม้องดีๆ ให้ผมหากินง่ายๆ เฮ็ดใกล้ๆบ้าน เฮ็ดหม้องเก่าก็ได้ อย่าไปเล่นมัน โชว์ผลงานครับ นายพราน น้ำหวานบ่ค่อยมี มีแต่ด่างครับ ขาวจนพูนเลย ไปครับ อาจจะเฮ็ดสองห้าง EP เดียวเลย ครับ สวัสดีครับ เอ้ยบ่แม่นสวัสดีครับ โทษครับบ่ผิด มาครับเฮ็ดเป็นอันนี้เลยครับ มื้อนี้หาได้หาห้างแล้วครับ แต่บ่ทันเอามาเอาสองห้างนี่ครับ อยู่โนนคูสา อันนี้เพิ่นครับเฮาขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ มันมีสองห้างครับอยู่หม้องเดียวกันเลยครับ ผมขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วบัดนี้ผม ขี่เกือบมันขี่กลับบ้านแล้วครับบัดนี้ มันมีหยังโดนใจครับเลยอันนี้นำมาได้ ครับ ไงวะครับพี่น้อง สุขุมครับ นั่งดีๆ แล้วก็พูนครับ บักไงเลยกล้องกูแตกแท้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยครับอย่ารีรอ เพิ่นให้แล้ว ไอ้ขากล้องแม่งเด็กน้อยเฮ็ดหัก เดี๋ยวผมเอาไปขึ้นให้เบิ่งอยู่เทิงกกไม้เลยครับเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยกันนะครับไป เลยครับ ครับเบิ้งครับไปเนี่ย จุดอะไรครับ จุด ที่ลมควันนะครับ อันนั้นเขามองล้มเนาะ เอาใส่เอาเลย ถือเอาเลยพุ่นครับ พุ่นห้างมิม พุ่นอุ้ย
งาม
อุ้ยงามงามงาม ถึงสี่ห้างแต่น้ำหวานเต็มนะครับ
โอ้น้ำหวานปิดตาอย่างงามเลย
บ่ห้าง บ่ห้าง เดี๋ยวผมขึ้นมาให้อีก <coughs> อย่าลืมกดอันนี้ให้นะครับเป็นกำลังใจให้ ผมน้ำแน่ หากินแบบลูกอีสานครับ ลูกอีสานแต่พอเป็นคนเหนือนะครับ เดี๋ยวให้ที่ไทย ป่าท่าครับครับลมควันกำลังใส่ครับ งามงาม โอ้ย งามบักคักเลยครับ
น้ำหวานปิดตาบักนี้เลย
เดี๋ยวผมมี เสียงจักจั่นบ่ ยืนเอาได้บ่
ได้เหยียบกัน
บอกให้เอามีดอันทางออกก่อน บ่เสือกู ตอนนี้เขาเคลียร์ทางออกก่อนนะครับ เพื่อ ฝุ่น ปอใส่แบบนั้นไหมเดี๋ยวบ่ เดี๋ยวผมสิไปหาวิธีอัน เฮ็ดแนวลมควันง่ายๆกว่านี้อยู่ครับเดี๋ยวผมไปหาก่อน ไปหาที่มันติดง่ายๆเดี๋ยวผมคิดวิธีก่อนครับ ปีนี้ก็กำลังสิขึ้นม.1เนาะ ต้อง มีมาตรฐานกว่าเก่าแบบมาตรฐานนะครับ กูกะสิงต้องมาตรฐานครับบ้านกู ขอโทษขออภัยครับที่ มันโดนแต้น ตีนนะครับขอโทษนะมันเฮ็ดยากครับ มันยุกกบบักขามครับ ต้นมะขามนะครับ ครับ อุ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตจับก่อนมันอันนี้ยาก มือครับ น้ำหวานครับเต็มเต็มเลยครับ
ปิดตา
ปิดตาทุกอันครับ อาจจะห่างๆนะครับแต่เน้นน้ำหวานนะครับ เพราะว่าห้างหนึ่งเขาได้มีแต่โตอ่อนเลยนะครับ ยิ้มเยี่ยมครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ เอาไปเบิ่งข้างต่อไปครับ กว่าสิเอาได้ครับ
เบิ่งน้ำหวานเบิ่งน้ำหวาน นิ่มมาก
หวานอัดครับ เจ้าก็มีหยังละ ไผหูซอยบอกนะครับคอมเมนต์มาเลยครับ อยากรู้ อึบ นี่ครับ เสียเอาหมอหันเอาไว้นี่มันก็อยู่นี่เด้มันบ่หนีเด้ อันนี้ก็ดูน้ำหวานนี่เลย ครับ อันนี้เอาออกครับ ปวดหัวครับ อิหยังวะเหลืองๆไหม อิหยังครับนี่เหลืองๆมันใช่หรอ กล้องก็บ่เห็น นี่เหลืองๆติดโตนี่ครับ อยู่ขาโอ้ขี่มัน นี่ครับแม่พญา นางพญามัน ขอโทษน้ำ ลงมือบังไว้ ผมก็ย่านมันอยู่ผมเลยเอามือบังไว้ ขอโทษนะครับ ติดบ่เดี๋ยวนี้กับไฟดีบ่เดี๋ยวนี้ อิหยังขาวๆวะ
จังหวะ
ครับหากินแบบบ้านๆนะครับเดี๋ยวไปพบอีกครั้งหนึ่งครับผม จองไว้แล้วแหละ มันนี่เห็นหาหกครั้งคุณครับ หกครั้งครับ ได้มา3แล้วครับเดี๋ยวหิกลับไปเอาครั้งที่4อีกว่าสิไปต่อผม บ่ไปแล้ว มันไปก็จักหน่อย ไปพร้อม
เอาฝ่าปัดเฮา
เขย่าลงเลยเห็นเมาหรอ โอ้โห เอาเลยเขย่าเลยมองยาน มองยาน
บ่ลงนี่แหล้ว
กูเรียนแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อึบ มีหยังครับเป็นแบบ
โอ้ก่อนหน้าโพด
อ๋อที่กูอยู่เดียวก็เป็น <laughs> บอกกันนี่แม่ เดี๋ยวผมขอเห็ดขออนุญาตเห็ดก่อนนะครับผมเห็ดผู้เดียวก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเขาได้เลยครับไปครับ มาหาน้ำมาใช้ นี่พอป่ะ บ่พอ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนห้างมันเลยครับไปเบิ่งครับ เด็ดมาบักหลายด้วยใหญ่เลย นี่ครับ จากที่ได้มา
นอนดีๆกันนี่
มึงกินดอกเนาะ มึงตัดน้ำหวาน
เออหาแต่น้ำหวาน
ต้องเอาข้างล่างน้ำ
มีดน้ำ
โอ้ยากอย่างดีห่างเอ้ย
เป็นสัตว์เอ้ย
นะครับ
นอนอย่างคือไปอยู่น้ำหมิ่มหมิ่มคือดูแลดีค่ะ เปลี่ยนหนังสือเขาหลายครั้งเลย
เนี่ยมองบ่ชัดอยู่ กินน้ำบ่